สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวตอบชัดแต้ว ณฐพร ย่องเงียบฟ้องชาวเน็ต จริงหรือไม่ หลายคนคงทราบกันเป็นอย่างดีว่าสาวแต้วนั้นตอนนี้ได้เปิดตัวว่าคบกับไฮโซณัยอยู่ ซึ่งรูปแรกในอินสตาแกรมที่อวดความหวานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น แต่ทว่าหลายคนที่เห็นแล้วกลับโจมตีด่าสาวแต้วว่าเป็นผู้หญิงกล้าเปิดตัวก่อนผู้ชายซึ่งอาจดูไม่ดีนัก ซึ่งนับจากนั้นก็ถูกถล่มด่าร้ายแรงมาอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าถูกคอมเมนต์ด้านลบแทบทุกวันเลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่าสาวแมทได้เดินหน้าฟ้องชาวเน็ตหมิ่นประมาทคนละ1 ล้านหลังทนถูกด่ามายาวนานกว่า 2 ปี ซึ่งทำให้ถูกคิดว่าสาวแต้วคงจะทำแบบเดียวกันกับเพื่อนสนิทหรือไม่ จนล่าสุดกลายเป็นข่าวฮือฮาเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้าไปคอมเมนต์ในไอจีสาวแต้วว่าให้นางเอกสาวช่วยถอนฟ้องหลังจากที่มีหมายศาลส่งมาถึงที่บ้านของตน โดยชาวเน็ตคนดังกล่าวได้ระบุว่าพี่แต้วทางบ้านหนูได้รับหมายศาลจากพี่ฟ้อง พี่ถอนฟ้องให้หนูเถอะนะ ตอนนี้ทางบ้านเครียดหนักมาก หนูขอโทษ หนูจำไม่ได้หรอกว่าหนูหมิ่นประมาทพี่ตอนไหน เพราะหนูยังไม่เคยเห็นหมายศาล แต่หนูขอร้องให้พี่ถอนฟ้องหนูเถอะนะคะ พ่อแม่หนูเครียดมาก แม่หนูเป็นโรคหัวใจอยู่ พี่ถอนคำฟ้องเถอะนะพี่แต้ว อย่างไรก็ตามทางด้านผู้จัดการส่วนตัว ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของแต้วยืนยัน ว่าแต้วไม่ได้ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดแต่อย่างใด อีกฝ่ายน่าจะเข้าใจผิดมากกว่า